เออสวัสดีพี่น้องแฟนคลับช่อง Khun mae thongma paplern เด้อค่ะ มื้อนี้ จะพาพี่พาน้องไปเมืองอันการเก็บเห็ดมืดๆค่ำๆนะคะ ทั้งเก็บทั้งฟ้าวนะคะแล่นเอาพี่น้องเอ้ย ไปพ้อป่าเห็ดเกือบเอ่อจะหกโมงแลงนะคะพี่น้อง แต่ป่าเพิ่นก็บ่เป็นตาย้านดอกค่ะสำหรับคนนะคะแต่ว่าอัน สำหรับสัตว์ป่านะคะสัตว์ป่านี่พอค่ำมาน่ะเขาจะพาลูกพาเต้าเขาออกมาหากินนะคะทั้งนี้ป่าอุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะอัน จะมีหมูป่าหมาป่าอันมีทั้ง กวางนะคะบางที่มีฮอดหมีป่าเด้อพี่น้อง ทั้งเก็บทั้งฟ้าวนะคะพี่น้องย้านมันค่ำเห็ดก็ออกเรื่อยๆนะคะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บ่ได้ตั้งมุมกล้องดีปานใดบางทีก็ สะท้อนแสงหรือว่าย้อนแสงหรือว่าสายนะคะ อดสมอดสาไปเมืองเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดแบบฟ้าวๆ ไปพ้อเห็ดกับพ้อยามมื้อแลง จะค่ำแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะจะเข้าสู่หน้าหนาวนะคะช่วงใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ก็จะป่าก็จะแห้งเย็นนะคะอันนี้เห็ดก็ออกอัน ออกอากาศเย็นแน่จักหน่อยนะคะเห็ดเหลืองมันปูนี่นะคะพี่น้อง ป่าก็แห้งแน่อยู่ค่ะพี่น้อง เห็ดก็ทั้งบานทั้งตูมนะคะพี่น้อง ล่าวเอาล่าวเอาพี่น้องเอ้ย ทั้งย่านหมูป่าออกมาแล่นต่ำนะคะ อันนี้ก็ดอกเทานะคะเกียบรุ่นเดียวกันกับผู้เจ็บเด้อพี่น้อง ออกจนว่าจะผุแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะป้าเห็ดนะคะ ขึ้นไปทั่วนะคะทั้งในป่ามอดทั้งอัน ใบสนโลนมากอะเห็ดก็ขึ้นตามนะคะ มื้อเก็บเห็ดฟ้าวพี่น้อง ทั้งเมื่อยทั้งฟ้าว เอากะคุไปกะเต็มนะพี่น้อง เอาถุงอ่า ใส่ซื้อของไปกะเต็มนะคะ บ่ได้เรียกเลยค่ะพี่น้องโอ้ยฟ้าวหลาย เห็ดก็งามงามเด้อพี่น้องออกเป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่ นี่แหละค่ะพี่น้องเก็บเห็ดบ่พออั่นชั่วโมงนะคะ เต็มจนว่านะคะ อันคุเหลืองๆนี่ก็เต็มเด้อพี่น้อง
ทางใต้บานแหน่ อันหยุมเอาหยุมเอา
สะออนคักค่ะ โอ้ยออกคักทั้งผู้เก็บก็ฟ้าวนะคะ อันนี้ก็คือเห็ดที่อันทำความสะอาดแล้วเด้อพี่น้อง เห็ดรุ่นนี้นะคะ เห็ดจะเฒ่าแล้วนะคะ พี่น้องอันบานหมดแล้ว ค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมจนจบนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข สมหวังนะคะ เจอกันวิดีโอถัดไปนะคะ โชคดีทุกท่านค่ะ